ครูกำลังจะบอกว่าคนเก่งแพ้คนทำถี่ๆสมมุติว่าเราบอกว่าอุ้ยคนเก่งยังไงก็เหนือกว่าเราอยู่แล้วเนี่ยเขาเก่งบอสพี่พรเก่งเขาเก่งเขาเหนือเราอยู่แล้วฟังครูนะคะ ลองลองนึกภาพตามนะคะสมมุติเราบอกว่าคนเก่งยังไงก็ชนะเราเหนือเราคุณลองนึกถึงคนขายาวกับคนขาสั้น คนขายาวอ่ะ กับคนขาสั้น ถ้ายังไม่ต้องฝึกในสนามวิ่งยังไงคนขายาวก็ชนะ ถูกต้องไหมเพราะคนขายาวได้เปรียบก็เปรียบเสมือนคนเก่งเพราะเขาได้เปรียบขายาวคนขาสั้นยังไงวิ่งคือไม่ถูกซ้อมมาก่อนนะอันนี้พูดถึงเรื่องไม่ถูกซ้อมมาก่อนคนขายาวชนะแน่นอนนะคะชนะแน่นอนอยู่แล้วแต่ถ้าคนขายาวหรือที่เราเรียกว่าคนเก่งไม่ซ้อมเพราะชะล่าใจกูขายาวกูเก่งเข้าใจไหมกูเก่งกูไม่ต้องทำอะไรกูเก่งแต่คนขาสั้น ซ้อมทุกวันวิ่งทุกวันคุ้นชินกับสนามคุ้นชินกับลู่วิ่งคุ้นชินมองเห็นเส้นชัยวิ่ง จนกลายเป็นเนื้อเดียวกันจนไม่ได้รู้สึกว่า มันยากจนรู้สึกว่าโอ้โหการวิ่งเข้าชัยชนะมันคือเรื่องง่ายฟังนะคะพอเอาคนขายาวที่ไม่ได้ฝึกเลย กับคนขาสั้นที่ฝึกทุกวันมาเป็นแรมปีวิ่งแข่งกัน คุณร้อยทั้งร้อยล้านทั้งล้านคนขาสั้นชนะอยู่แล้วค่ะ เพราะคนขายาววิ่งได้เท่าเดิมที่เคยวิ่งตอนที่ไม่เคยฝึก ถูกต้องไหมคะแต่คนขาสั้นฝึกตลอดเขาจะรู้ถึงวิธีการใช้ความถี่ในการวิ่งนะคะเขาจะใช้ความถี่เพราะฉะนั้นจากที่เขาเคยวิ่งแพ้ตอนที่ยังไม่เคยฝึกทั้งคู่ทั้งคู่กลายเป็นว่าคนขาสั้นน่ะเขารู้วิธีการก้าวให้เร็วมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณดูนะมันไม่มีอะไรที่ที่จะเป็นไปตามกรอบที่กำหนดว่าคนขาสั้นต้องแพ้คนขายาวไม่ใช่คนขายาวจะเอาชนะคนขาสั้น มันอยู่ที่การเรียนรู้ ประสบการณ์ การทำอย่างถี่ๆเรียนรู้อย่างถี่ๆเจ็บอย่างถี่ๆค่ะเข้าใจโมเมนต์นี้ใช่ไหมคะเหมือนครูค่ะครูก็เจ็บถี่มาก เราทำธุรกิจเราก็ล้มเราโอ้โหเราเคยโดนหักหลังเราเคยโดนโกงเราทำธุรกิจล้มเราไม่ผ่านนู่นนี่นั่นมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บจนเรารู้ว่าจุดที่เราเจ็บเพราะอะไรจุดที่เราไม่สำเร็จเพราะอะไรเราไปอยู่ในกรอบค่ะว่าเดี๋ยวก็ล้มอีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวก็ต้องเป็นแบบนี้เราไปอยู่ในกรอบเดิมๆวันนี้ลองฉีกกรอบออกสิคะอยู่นอกกรอบให้ได้ เมื่อไหร่เกิดภาวะอะไรขึ้นให้คุณตีให้แตกเลย นี่ไงมันเป็นสัญญาณของจักรวาลมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ครูเคยบอกคุณแล้วนะทุกอย่างที่เกิดขึ้นค่ะมันมีดีซ่อนอยู่เสมอแต่คนส่วนใหญ่หาไม่เจอคนส่วนน้อยถึงได้รวยเป็นหย่อมๆคนประสบความสำเร็จคนรวยมีเป็นหย่อมๆคุณว่าจริงไหมคะ เพราะว่าเขาหามันเจอ